มาครับ ทานข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้มีเมนูหลายอย่าง อันนี้ <laughs> ก้อยครับผม ต้ม แจ่วขมๆ ครับ ผักหลายอย่างเลยครับผม มีทุกอย่าง ข้าววันนี้มีสองข้าวครับ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า <laughs> กินผู้เดียวอีกแล้ว <laughs> ข้าวเหนียวเป็นนึ่งไว้ตัวหนึ่งครับ ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ ข้าวเหนียวใหม่ๆ ข้าวเจ้ามันเหลือ <laughs> นึ่งไว้เมื่อวาน กินบ่เบิดก็ต้องเอามากิน บ่อยากทิ้งมันครับ เสียดายข้าว พระคุณข้าวทิ้งไม่ได้ครับ มา มาครับ อย่าเว้าหลายใจห่าง ซิมมันก่อน ขมอำลำขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย มา มาครับ ข้าวเหนียวก็แซ่บๆ เหนียวฮ้อน ตับครับ บักพริกไหม้ขมๆ ครับ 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 ครับ